สวัสดีค่ะพี่ Jax Phoenix นะคะสวัสดีค่ะวันนี้พี่แจ็คจะมาทานข้าว อ่าพี่แจ็คให้หัวไปซื้อแคบหมูกากหมูคงใส่จะไม่ขายนะคะแต่หมูได้แต่แคบหมูอันนี้มา ปลาร้าสับพี่นุ้ยแล้วก็เขาขายเท่าไหร่ยังไง
เก้าสิบเก้าบาทสองร้อยกรัมส่วนแหนมให้พี่แจ็คชิมก่อนเดี๋ยวจะได้ราคา
อ๋อค่ะเก้าสิบเก้าบาทสองร้อยกรัมโอเค เขาบอกว่าเจ้านี้อร่อยที่สุดในลพบุรี เห็นเขาว้าวกันแล้วก็ เก้าสิบเก้าบาท น้ำพริกแล้วก็กินผักนะคะ ของมาจากลพบุรี <coughs> อาจารย์มา
ทำไมเมื่อวานพูดอะไรผมเมื่อวาน
คิดถึง
ฮะ
คิดถึง
ไม่ใช่คำนี้นี่
อืมเดี๋ยว
อีโด
ใจเป็นโควิดแล้วไปไหนมาไม่รู้ ตอนนี้โควิดเยอะมาก
แม่ผมติด
ฮะ
แม่ติด
แม่ติดที่ของหาดใหญ่สงขลาเอ้ยยะลา ยะลาที่บ้าน
นราธิวาส
เดี๋ยวพี่จะลองกินแหนมให้ดูแต่รอบนี้กินปลาร้าสับก่อน อร่อยครับ อืม อืม
ไปแล้วไปนั่งข้างในก่อนไป
อืม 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 มันก็ได้เหรอ
เขาให้ใส่มะขามเปียกด้วยนะ
อ่ะคุณมะขามเปียกบอกอยู่ในนั้นพี่นุ้ยมาให้มานั้น อร่อย ใช้ได้เลยอ่ะ แต่จะรู้ว่าจะอร่อย
ขอให้น้องพริก
อีกนิดนึงใส่เผ็ดหน่อยนึง อืม
ไม่แปลกใจเหรอทำไมถึงได้พวกได้แฟนคนอีสาน
ไปแล้วไม่ใช่อีสาน
ไม่เชื่อหรอก
ไม่ใช่
เห็นกินดูดิ พริกปันลงปลาร้าอย่างเงี้ย
อีหัวมันซื้อปลาดุกมาให้กู กินนิดนึง เอามาใส่เดี๋ยวเราจำให้แล้วอาจารย์ไปตั้งไฟ
ตั้งไว้เราก็ต้องนั่นไปผัดก่อน
หอมไม่เหม็นโอ่ง อร่อยมาก เดี๋ยวให้โจ้กินอร่อยพี่นุ้ยฝากมาให้ทุกคนนะคะ
ต้องเอาเครื่องแกงอ่ะผัดก่อน
อาจารย์ล้างครกหรือยังล้างสากหรือยัง
ล้างเสร็จแล้ว ล้างแต่เช้าแล้ว
อ๋อ ไม่เค็มหอมสมุนไพรอร่อยที่สุดในลพบุรี
อันนี้อะไรอ่ะแหนม
อะไรอาจารย์ใส่ผงไปแล้วอ่ะผงชูรสเหรอ
ใส่เกลือ
เกลือใส่ไปแล้วนี่
เกลือใส่ไปแล้วนี่ผงชูรสไงครับ
อืม เดี๋ยวพี่ตำให้
ไม่ไม่เดี๋ยวทำเอง
อาจารย์ใส่พริกอีกนิดนึงค่ะ
ไม่ไม่
พริกน้อยไปใส่อีกนิดนึงถ้างั้นมันจะเลี่ยน
มันเผ็ดพี่
ไม่ไม่เชื่อเราเหอะ วันนั้นทำก็มันจืดถ้าพี่ใส่นิดนึงใส่สักย่อมนึงย่อมนึงอ่ะ อืมอร่อย
ใส่ทั้งส่วนเลยไหม
อีกนิดนึง เขาอยากกินนี่ไหม
อะไรอ่ะ ปลาร้าเหรอ
เขาบอกอร่อยที่สุดในลพบุรีมาเนี่ย
ผมไม่กิน
ดก ดูคนไม่มีเวลากินข้าว กินข้าวยังไม่มีเวลาเลยแกะให้เราหน่อยกันแกะแกะนี่
อุ้ยแหนมเขาแพ็กเกจดีมากอ่ะ
แต่เขาจะหาวิธีการเก็บไง
เออ
อาจารย์เราตามละเอียดปั๊บเสียบน้ำ
มันต้องเรานี่ต้องมาตำก่อนแล้วก็ไปคั่วกับเนื้อ
อืมซอยตะไคร้ซอยตะไคร้ตะไคร้ตะไคร้ว่ะ
ทำเมนูอะไรกันครับ
เมนูแกงสแล
ได้ใส่ข่าไปด้วย
พี่ฝากด้วยนะ โอ้ยหอม อันนี้ก็อร่อยอันนี้ก็อร่อยเดี๋ยวจะแกงสแลอีกนะเนี่ยเดี๋ยวจะตามแกงสแลเดี๋ยวพี่จะเป็นคนตำ เดี๋ยวเป็นคนตำเอง
ไม่เอาจริง
อย่างนี้เลย เอาอะไรก่อนดีวะ
พี่หมูไม่พอใจเลยเนี่ย
เอ่อ อืมแหนมอร่อย อืมเอาไปกินด้วยกัน
ไม่สุกผมไม่กิน เรื่องเยอะนะผมอะ
ที่สุด
อีโจ
อืม
อ๋อพี่ก็ตำก่อนดิ
เดี๋ยวกันแป๊บนึง เพื่อนๆอย่าลืมปลาร้าสับสองร้อยกรัมเก้าสิบเก้าบาทมาเนี่ย ของมาที่หน้ามั้งหรือว่ารอบหน้านี่แหละ ถามอยู่ว่าว่า
ผมยังไม่รู้เลยนะว่าพี่ให้ผมมาทำกับข้าวเนี่ย
ไม่ได้พูดเลยเลย แค่ฝากซื้อหมูไม่ได้บอกให้ทำ
อ้าว
อืม
ก็ข้างล่างเขาบอกว่า ตัดตัดผมเสร็จให้ขึ้นไปทำกับข้าว อะไรยังไง
ไม่ได้พูดเลย
อะไรยังไงเนี่ย
ใครเป็นคนพูด
พี่หนุ่มกับพี่น้องอันไง
ตอนแหล
โอ้โห
อืม ก็มีลูกค้าหลายคนอ่ะ ถ้าอยากจะได้ก็ตามไปสิ
เออ
อืมก็จะแบ่งให้อ่ะ ปลาร้าอร่อย ไม่เหม็น ไม่เหม็นโอเหม็นอะไรหอม เจ๊ก็ให้พี่หมูกิน
เลย ถามพี่หมูกินเป็นป่ะน่ะ พอเนาะขนาดนี้
อืม
มันจะเยอะไป
บ๊ายบายนะครับเพื่อนๆสวัสดีค่ะฝากปลาร้าด้วยนะปลาร้าสับอันนี้เดี๋ยวพี่กินหมดแน่นอน ขอจำไปพริกแป๊บนึง บ๊ายบายค่ะ